หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปที่ผมได้อธิบายถึงการตัดสินใจนะครับ ว่าจะ ซื้อรถมาเพื่ออะไรและใช้ประโยชน์ยังไงนะครับ วันนี้จะได้มีการได้ลองขับกันจริง ๆ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้มาลองขับอยู่แล้วประมาณสัก 3,000 กิโล ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะคล่องแล้วนะครับ ในการใช้รถไฟฟ้านะครับ ขับกับน้องๆนะครับ แล้วก็ แฟนแล้วก็ลูกชายนะครับ เพื่อเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ โดยเส้นทางที่ผมจะทดลองขับนะครับ ก็คือจะเป็นเส้นจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปที่ภูทับเบิกนะครับ เพราะว่าถ้าขับไปเส้นนี้นะครับ เราจะไป ด้วยเส้นทางที่มันค่อนข้างจะมีเขาหน่อยนะครับ แล้วส่วนทับเบิกมันก็จะชันนะครับ ผมจะได้ทดสอบทั้งระบบ regen ด้วยนะครับ ว่ามันสามารถ gen ไฟกลับหรือว่าชาร์จไฟกลับผมได้เยอะเท่าไหร่นะครับผม และวันนี้เราจะไปกันทั้งหมด 5 คนนะครับ แต่ว่าอีกคนหนึ่งก็จะเป็นเด็กนะครับ ก็อาจจะ น้ำหนักอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็จะมีสัมภาระเต็มหลังคันรถนะครับ เพื่อออกเดินทางในวันนี้นะครับผม และ พูดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยนะครับ ก่อนออกเดินทางนะครับ แบตเราตอนนี้ก็ อยู่ที่ 100%เต็มนะครับ ก็คือเป็นรุ่น standard นะครับของ BYD Dolphin เป็นตัวประกอบไทยนะตัวนี้ก็คือชาร์จ เต็ม 100%ก็คือจะวิ่งได้ทั้งหมด 435 กิโลวัตต์นะครับ ตามมาตรฐานที่เขาแจ้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวต้องแวะเติมลมยางด้วยนะครับ เพราะว่าเราเดินทางไกลนะครับ ลมยางก็เป็นสิ่งสำคัญในการเดินทางนะครับผมเดี๋ยวต้องไปแวะให้ลมยางเต็มตามมาตรฐานที่ทางศูนย์แจ้งนะครับ ไงลูกช่วยพ่อเติมลมเหรอครับ
เอากระเป๋าลงภูเขาล่ะ
ในนั้นแหละ ระหว่างออกเดินทางเนี่ยก็เติมพลังกันก่อนนะครับ ที่จะเดินทางต่อนะครับ ไง อร่อย ก็แบตเราเหลืออยู่ประมาณ 69% นะครับ พอดีว่า ระหว่างทางไปชุมแพนี่มันไม่มีตู้จะชาร์จนะครับ ก็เลยแวะชาร์จตู้อิเล็กซ่านะครับ ที่อำเภอ ที่ตำบลดอนมงเนาะอำเภอหนองเรือก่อนเข้าหนองเรือประมาณ 15 กิโล ก็ชาร์จเลยนะครับ เอาสัก 80 85% ก็น่าจะพอนะครับ เมื่อกี้ก็ มี เบอร์ไปนิดนึงเพราะว่า ยังไม่เคย ลงแอปไม่เคยยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับ ตู้อิเล็กซ่าเรามีแค่แอปไปเฉยนะครับ <laughs> กว่าจะสแกนหน้าผ่านเมื่อกี้ก็โอ้นานพอสมควรนะครับเกือบไม่ว่าจะใช้เครื่องไม่ได้แล้วนะครับ เมื่อกี้แล้วก็ผ่านไปด้วยดีครับ <laughs>
มีตกใจเล็กๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้ตู้เพราะว่าสแกนหน้าตั้งหลายรอบไม่ผ่านนะครับ
ตอนนี้
แต่ก็ชาร์จได้แล้วนะครับ
มาแบบ เขาเรียกว่าอะไรเฮ้ย
No plan
no plan ไม่มีแผนอะไรในหัวเลยนะครับ
ไปหาที่พักข้างหน้า
<laughs> คือมาปุ๊บ ที่พักก็ walk in อย่างเดียววันนี้
หาล็อกไปเรื่อย
เน้นเที่ยว ไม่เน้นวางแผน
เบาะด้านหลังนะครับเป็นที่นั่งสำหรับ 3 คน แต่ว่า ลูกชายนอนหลับอย่างนี้แฟนก็บอกว่ามันค่อนข้างจะอึดอัดนิดนึงนะครับ เขาก็เลยให้ผมเลื่อนเบาะไปข้างหน้านิดนึงเพื่อให้เขาลงนั่งตรง ที่วางเท้าแล้วก็นั่งลงเล่นโทรศัพท์อย่างที่เห็นในวิดีโอเลยนะครับ ก็แต่ว่า ถ้านั่ง 3 ปกติเนี่ยก็ถือว่านั่งได้นะครับ แต่จากการออกไปเที่ยวทริปนี้ต้องบอกว่าถ้านั่ง 3 จริงๆนะครับ เดินทางไกลๆเนี่ยคงจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับ เหมาะที่จะนั่ง 2 มากกว่านะครับผม
นี่ครับอัตราการวิ่งเราก็วิ่งเฉลี่ยประมาณ ไม่100นะครับ110นะครับ ตอนนี้ก็แบตเฉลี่ยอยู่ที่71แบตอยู่ที่ 71% นะครับ วิ่งมาแล้วทั้งหมด 158 กิโลนะครับผมกับการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ก็คือ หมดเงินไป 65 บาทนะครับตู้อิเล็กซ่านะครับผมเดี๋ยว เราจะไปแวะทานข้าวกันก่อนนะครับ ที่อำเภอชุมแพนะครับผมเดี๋ยวไปเลยนะครับโอเค กินข้าวกันก่อนนะครับ ไร่พุทธรักษาเป็นร้านแวะประจำเลยตรงนี้กับข้าวอร่อย อากาศเย็นเฉยนะนี่ บรรยากาศร้านจะเป็นแบบนี้นะครับ ยังไงเนี่ย หนาวนี่อากาศหนาวพี่ปูหนาวไหมครับ
มา
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะได้ขับรถเดินทางต่อนะครับ จากไร่พุทธรักษาตรงทางก่อนขึ้น ด่านแรกนะครับ ก่อนขึ้นเขาน้ำหนาวนะครับ
ฉันให้ดูหมอก
รถใหญ่อะไรเรา
เอาไปให้มันแตกออกมา
อ๋อ นี่มันลอยขึ้นมาโคตรสวยเลย ป๊าป๊าทำไร
เดี๋ยวเราแวะชาร์จไฟเพิ่มก่อนนะครับ ที่ตู้อิเล็กซ่านะครับ ที่ปั๊มพีทีก่อนถึงสี่แยกพระขุนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
อุ้ยภูเขา
ชาร์จก่อน
อุ้ยเธอจะเป็นที่แบบภูมิใจมาก
ระหว่างรอชาร์จรถนะครับ ใกล้ๆนี่ก็จะมี ที่ปั๊มก็จะมีเนี่ยมินิมาร์ทให้เราเข้าไปซื้อของกินแล้วก็มีปั๊มกาแฟเฮ้ยแล้วไม่ใช่มีปั๊มถุย แล้วก็มีร้านกาแฟพันธุ์ไทยนะครับ
แกยังกิน
หลังจากที่ขับรถกันมาอย่างค่อนข้างจะยาวนานนะครับ จากกาฬสินธุ์นะครับ มาจอดชาร์จรถทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ เพื่อ ให้รถนั้นมีพลังงานได้วิ่งต่อนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเส้นทาง หลักนะครับ หรือว่าเส้นทางที่เราต้องการจะมาทดลองขับขึ้นนะครับ ก็คือเส้นทาง ขึ้นเขาภูทับเบิกนั่นเองนะครับ โดยผมก็จะเริ่ม ถ่ายวิดีโอตั้งแต่ทางขึ้นครับ ให้ทุกท่านได้เห็นว่า ทางตรงไหนนะครับ ที่มันเป็นทางลาดชันนั้นรถสามารถขึ้นได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าตามในวิดีโอนี้ผมอยากจะอธิบายว่า ทางขึ้นวันที่ผมไปนะครับ ฝนตกนะครับทำให้ถนนค่อนข้างจะมีความลื่น ในส่วนของอัตราเร่งขึ้นเขานั้นต้องบอกว่ารถนะไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถึงแม้ว่ารถจะมีแรงม้าเพียงแค่ 94 แรงม้าเท่านั้นนะครับ การเหยียบขึ้นเนี่ย บางทีเนี่ยถ้าเราเหยียบขึ้นไปมันก็เพลินนะครับ รถก็เหยียบขึ้นไปแรง จนบางทีเนี่ยแทบจะหลุดโค้งออกไปเลยนะครับ รวมทั้งรถเรามีน้ำหนักทั้งของคนในรถรวมทั้งแบตเตอรี่ด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าการขึ้นเขาการอัตราเร่งขึ้นเขาเนี่ยแรงบิดนะไม่มีปัญหาเลยนะครับ สามารถขึ้นเขาชันๆยาวๆได้นะครับ ส่วนอัตราการกินแบตเตอรี่นะครับของการขึ้นเขา ผมสังเกตดูนะครับ อยู่เฉลี่ยที่ประมาณราวๆ 1% ต่อ 1 กิโลนะครับผม ถือว่าหากเทียบกับวิ่งทางราบ ถนนปัจจุบันเปรียบกับทางลาดชัน ถือว่าการขับขึ้นเขาแบบนี้นะครับ แล้วก็บรรทุกคนมา 4 คนพร้อมสัมภาระ ถือว่าเป็นการกินแบตเตอรี่ที่ค่อนข้าง เยอะใช้ได้เหมือนกันนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือทางที่เราขึ้นมันก็ลาดชันยาวด้วยนะครับ ก็ถือว่ายาวเป็นระยะทางราวๆ 14 กิโล ก็ว่าได้นะฮะ เส้นทางที่ขับก็ ใครที่เคยไปทับเบิกก็น่าจะพอทราบว่าโค้งไหนเป็นยังไง ความลาดชันเป็นยังไงนะครับ คือในคลิปนี้ก็คือขับ โดยที่ใช้ความเร็วประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ตรงจังหวะที่มันเร่งได้นะครับ ส่วนตรงโค้งหักศอกหรือว่าโค้งที่มันขับยากๆนะครับ ผมก็ลดความเร็วลง ตาม การขับขี่นะครับ ผมก็คือว่าก็เข้าโค้งแรงก็คงไม่ได้นะครับ เพราะรถมันค่อนข้างจะโยนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ต้องเป็น ตามมาตรฐานของทุกคันนะ BYD เขาบอกว่า โช้คหลังน่ะ โช้ครถน่ะค่อนข้างจะ มีความนุ่ม เกินไปถึงขั้นย้วยนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้สึกอย่างนั้นนะครับ ผมพอจังหวะเข้าโค้งภูทับเบิกเนี่ยรู้ได้เลยนะครับว่ามันโยนและมันค่อนข้างจะมีความย้วยมากนะครับ <laughs> ถามว่านิ่มไหมนะครับ มันก็นิ่มดีนะครับผม นิ่มดีสำหรับหากเราขับคนเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ไปเที่ยวกับเราไกลๆข้างหลังนะครับ พอจังหวะรถที่มันเข้าโค้งมากๆ มันก็จะเกิดอาการโยนนะครับทำให้คนที่นั่งข้างหลังหรือว่าเบาะหลังผู้โดยสารมีอาการค่อนข้างจะเมารถง่ายเป็นพิเศษ ซึ่งน้องที่ไปด้วยเนี่ยก็ถึงกับขั้นต้องบอกว่าได้จอดรถอ้วกเลยทีเดียวนะ เพราะว่า มันนิ่มอะโช้คหลังมันนิ่มจริงๆนิ่มจนถึงขั้นย้วยนะครับ และในส่วนของเรื่องอัตราการกินแบตเตอรี่นะครับ ผมเองก็ขับรถไม่ได้ขับเร็วมากนะครับ ขับเฉลี่ยอยู่ที่ ประมาณ 90 นะครับ ถึง 100 กิโลเมตร แล้วก็มี 110 กิโลเมตรบ้างนะครับ ต่อการเดินทางนะครับ สังเกตดูเปอร์เซ็นต์การกินแบตเตอรี่ของรถนะครับ จะอยู่ที่ราวๆนะครับผม 1% นะครับ ต่อ 3.5 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการกินแบตเตอรี่ที่ไม่เปลืองมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมสังเกตดูว่าต่อหนึ่งการชาร์จการใช้งานตามปัจจุบันของเราเนี่ย ตามมาตรฐานที่เคลมไว้นะครับ ก็คือ 435 แต่ถ้าเราเอามาขับจริงนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าขับประมาณ 100 110 90 เราจะ ขับได้ต่อการชาร์จ 1 ครั้งที่ประมาณเฉลี่ย 350 ถึง 360 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในการชาร์จ 1 ครั้งนะครับสำหรับ BYD Dolphin รุ่น Standard นะครับ ของผมเป็นตัวประกอบไทยนะครับ และสำหรับ BYD Dolphin นะครับผม โหมดช่วยการขับขี่ ลงทางลาดชันรู้สึกว่าโหมดนี้ผมจะหาไม่เจอนะครับ คงจะไม่มีนะครับผม ในการลงทางลาดชันนะครับ ในการขับขี่ก็จะมีในเรื่องของการเปิดโหมด Regen เป็นโหมด High ช่วยนะครับในการขับขี่ แล้วก็ใช้เบรกนะครับ แตะช่วยเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อไม่ให้รถมันไหลลงทางลาดชันเร็วเกินไปนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาเบรกนะครับ อันนี้คนที่ใช้รถก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากคุณแตะเบรกแช่นานๆนะครับ เบรกคุณอาจจะร้อนเกินไปนะครับ แล้วอาจจะเกิดปัญหากับระบบเบรกได้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆเบรกค่อยๆลงแล้วกันนะครับ
ถึงภูทับเบิกแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ที่พักนะครับ ผมนอนได้ 4 คนนะครับ ผมเป็นห้อง VIP นะครับ
เอาตอนนี้นะ
คืนละ 2,000 บาทนะครับ เขาลดให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ไม่ high season นะครับ แต่ว่าวิวดีมากนะดูสิ เดี๋ยวพาเดินมาดู บรรยากาศด้านบนนะครับ นั่งได้นะนั่งได้ ตรงเนี้ยก็นั่งได้เหมือนกัน โอ้ เด้งๆหน่อย <laughs> เด้งๆหน่อยนะครับ เห็นครับวิวด้านบนนี่ประมาณนี้เลย โอ้แจ่มเลยนะครับ แจ่มเลย อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ตื่นมาพร้อมกับ บรรยากาศ จะบอกว่าดี ก็ดีนะครับ <laughs> ฝนตกนะครับ วันนี้ฝนตก ยังไงบรรยากาศดีไหมลูก โอ้ welcome ไม่ใช่ welcome drink ดิเขาเรียกว่า goodbye drink นะครับ ก็
เขาถ่ายรูปกันเหรอ
จะออกจากที่พักตอนนี้แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ 57% นะครับ
บ๊ายบาย
เมื่อวานยังพอเห็นวันนี้ไม่เห็นฝนตก
สตรอเบอรี่ ไหม
ฝนหิมะไม่ได้ไปนี่นะ
ธรรมดาครับกินไฟประมาณ 30 กิโลวัตต์
ไม่เห็นถนนเลย
20 กิโล 25-30 กิโลวัตต์
เหมือนนี้
เฮ้ยนี่เหมือนลี้โอ้โหร้านอะไรเนี่ย
คอฟฟี่ไปอันนี้
เฮ้ยไปนั่งกันก็เออมีคนด้วยปะ
นั่งร้านนี้เลยเหรอ <laughs> ก่อนกลับก็แวะกันหน่อยครับ หอวัด อุณหภูมิภูทับเบิก
ก่อนลงข้างล่างเดี๋ยวเติม flare สักหน่อยครับ โอ้ย เอา black coffee ครับ
อ๋อค่ะ
แก้วหนึ่ง ได้กาแฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เดินทางต่อ ไปข้างล่าง เพราะว่าตอนนี้สมาชิกก็ จะได้พาสมาชิกไปที่อื่นนะครับ เดี๋ยวแวะทานข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับ ที่ครัวเขาค้อ ลงมาจากทับเบิกก็ มาแวะกินข้าวร้าน เดิมนะครับ ที่ครัวเขาค้อร้าน ดังในจังในอำเภอเขาค้อนะครับนี่ครับ ถ้าใครมาก็ต้องมาชิมเลยครับนี่อร่อย ค่อยๆแกะลูก แวะทานข้าวที่ครัวเขาค้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป walk in หาที่พักกันนะครับแถวแถวโซน จุดชมวิวทะเลหมอกนะครับนู่นแถวแถวอำเภอเขาค้อในตัวอำเภอเขาค้อก็ขับรถจากตรงนี้ไปบ้านห้วยไผ่อะครับ ไปอีกประมาณ 20 กิโลนะครับ เข้าไปในตัวอำเภอเขาค้อ ตรงนู้นก็น่าจะมีที่พักที่ น่าจะ ดีแล้วก็บรรยากาศดี อาจจะได้เห็นทะเลหมอกก็ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วย แล้วก็ แบตเตอรี่รถเราตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณ 44% นะครับ ก็อาจจะแวะชาร์จสัก 10 นาทีนะครับ ที่ปั๊มปตท.ใกล้ๆนะครับ จากตอนแรกที่แบตเตอรี่เหลืออยู่ 46% นะครับ ตั้งใจว่าจะแวะชาร์จสักหน่อย แต่เปลี่ยนใจนะครับ ก็เลยขับมาที่เขาค้อเลยนะครับ
คืนที่สองก็ มาพักกันที่ ภูอาบหมอก เขาค้อนะครับ บรรยากาศก็ตรงนี้ถือว่าดี เป็นมุมที่ จุดชมวิวทะเลหมอกได้เลยนะตรงนี้พรุ่งนี้อากาศพรุ่งนี้เดี๋ยวมารอดูว่าทะเลหมอกจะขึ้นตรงนี้ไหมนะครับ แต่ว่าคนพื้นที่แกบอกว่าถ้าอากาศนิ่งๆแบบนี้โอกาสเกิดทะเลหมอกสูงมาก เก็บของเตรียมตัวกลับบ้านครับ
ใหญ่รู้ไหมใหญ่
รถใหญ่ เดี๋ยวมาแวะไหว้พระกันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก่อนนะครับ เพราะว่า วันนี้เป็นวันธรรมดานะวันอังคารคนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็จะสบายๆหน่อย วันนี้ ชิวๆเลยวันนี้มาเพียวๆสบายๆระวังรถนะระวังรถข้างหลัง เดี๋ยวมาแวะ ที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับวิลล่า ชื่ออะไรนะวิลล่าอะไรนะ
ไม่ใช่เขาค้อปลาสนวิลล่าเขาค้อ
ป่าสนวิลล่าเขาค้อนะครับเนี่ย ก็คือตามชื่อเลยตรงนี้จะเป็นป่าสนแล้วก็มีเครื่องเล่นให้เด็กๆเข้ามา เล่นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โซนเนี้ย บรรยากาศภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู
อร่อย
โอ้ มีที่ชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะครับ ที่นี่เขาจะมีแบ่งโซนด้วยนะครับเป็นที่พักแล้วก็เป็นโซนเครื่องเล่นของน้องๆหนูๆนะครับผู้ปกครองคนไหนที่อยากพาน้องๆหนูๆมาเที่ยวก็พามาเที่ยวได้นะครับสนุกนะครับ จะมีเสียค่าบัตรทางเข้าประตูท่านละ50 บาทนะครับสามารถนำมาเป็นส่วนลดในการซื้อเครื่องดื่มได้แล้วก็สามารถมาเป็นส่วนลดในการใช้เครื่องเล่นได้นะครับหรือว่าเครื่องเล่นไหนที่มันราคา50 บาทแล้วก็ใช้บัตรผ่านประตูตรงนี้เข้ามา จ่ายได้เลยนะครับ50 บาทนะครับส่วนผมใช้ในการซื้อกาแฟเป็นส่วนลดนะครับ นี่ครับผมใช้เป็นส่วนลดในการซื้อเครื่องดื่มนะครับก็สั่งเป็นอเมริกาโน่ร้อนมากินนะครับ เราลองชิมดูกาแฟ ของตาบักนะครับ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไง และในส่วนของหิมะนะครับ เขาจะปล่อยเป็นรอบๆนะครับ ซึ่งใครที่อยากมาเที่ยวหรือพาคนในครอบครัวมาเที่ยวก็สามารถเช็ค เวลาในเพจของทาง ที่เที่ยวได้นะครับผมเนี่ยครับ จะเป็นเมืองหิมะตรงนี้นะครับเนี่ยครับปล่อยเขาจะดูแบบฟินๆสักหน่อย
โอ้โห อำได้อำ
มันมีสไลด์เรนโบว์ให้เล่นนะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นสไลด์เรนโบว์นะฮะ เอาบัตรตรงที่ทางเข้ามา 50บาทเนี่ยมาแลกเล่นได้ก็คือ
ต้องสแกน เดี๋ยวเลยต้องสแกนจ่ายเข้ามา
1รอบใช่ไหมครับ 1รอบนี่ครับน้องเขาบอกว่า1รอบนะ วิธีการเล่นก็คือเล่นยังไงเอ่ย
มาเร็วป๊าป๊าสไลด์เร็ว
อ๋อนี่ก็คือลงไปได้เลยอ๋อนี่มันจะเป็นล้อๆ อ๋อตอนแรกก็ยังงงว่ามันลื่นไปได้ยังไงนะครับเนี่ยเป็นล้อๆอย่างนี้นี่เอง
สแกนเลย สแกนนี่
ช่วยครับเดี๋ยวเพิ่งผลักพี่ลงนะ
ยกเท้าขึ้นไปนะครับห้ามเอาเท้าลงพื้น
เดี๋ยว <laughs> น้องเขาบอก
อ่ะดูเฉยดูเฉย
ห้ามเอาขาลงพื้นนะครับ
ดูเฉย
มือเดียวได้ปะเนี่ย
ยืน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 ดูยืนดูยืนดูมือตบ
ได้ครับ
ป้าป๋าจะไปแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วไปแล้ว1 2 3ว้าว โอ้โห อย่างเสียว ไอ้ตอนแรกลงมานึกตรงเนี้ยนึกว่ามันจะไอ้นี่ไงมันมีซับแรงตรงเนี้ย นี่ให้มันไม่แรง เออว่ะ อย่างเฟี้ยวสนุกดีครับใครที่มาก็อย่าพลาดอย่าลืมเอ้ยอย่าพลาดนะครับตรงนี้สไลด์เรนโบว์เออสนุกว่ะแล้วกลับทางไหนครับ อ๋อเดินอ้อมตรงนี้นะครับ อ๋อเสียวว่ะมันลงมาตรงนี้มันแรงนิดนึง
หัวใจจะวาย โคตรแรง
ผมแนะนำเลยนะนี่สไลเดอร์สไลด์เรนโบว์ สนุกสนุก จาก ที่นี่นะครับแล้วก็จะเดินทางไปซื้อของฝากแล้วก็
โกโป
โกโก้กับกาฬสินธุ์เลยนะครับ โย หลังจากที่ชาร์จรถเมื่อเช้านะครับ จาก ตู้ PEA ของ
การไฟฟ้าที่อำเภอเขาค้อเนาะเมื่อเช้าชาร์จมาเต็มเปี้ยเลย 100% หลังจากนั้นก็ไม่ได้ชาร์จรถอีกเลยนะแล้วก็มา ชาร์จอีกทีหนึ่งหลังจากที่แบตเหลือ 25% นะครับตรงปั๊ม คาเทค ขาออกขอนแก่นนะครับ ไปอำเภอยางตลาดนั่นเองนะครับผมก็จะชาร์จสัก 20 นาทีก็พอนะครับแบตก็คงจะได้ประมาณ 50% หรืออาจจะไม่ถึงอันนี้ก็ไม่สามารถคำนวณได้นะผมไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่า เดี๋ยวเราจะไปสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่าทริปนี้นะครับ ชาร์จไฟกี่ครั้งแล้วครับแต่ละครั้งเนี่ยหมดไปเท่าไหร่นะครับแล้วสรุปยอดว่า ค่าไฟทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผม วันนี้ก็ชาร์จรถรอกลับบ้านครั้งสุดท้ายชาร์จแค่พอกลับบ้านได้ก็พอนะครับผม
และสำหรับคลิปนี้ก็จะสรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับและในส่วนของการสรุปเกี่ยวกับการใช้งานของตัวรถแล้วก็หากท่านที่ต้องการจะซื้อรถมาใช้งานต้อง ซื้ออะไรหรือติดอะไรเพิ่มบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังในอีกคลิปหน้านะครับสำหรับท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบก็ ขอขอบคุณด้วยนะครับผมสวัสดีครับ